โดนไหม โดน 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 โดนครับ โดน โดน โดนครับ โดน อุ้ย เฉย ขาดไปแล้วเหรอ อุ้ย โดน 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 ขาดไหมนี่ ขาดไหมนี่ โอ้โห ใหญ่อยู่ครับ ได้แล้ว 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 โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับผม กำลังจะว่ายไปพอดี ก็สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ออกมานั่งยิงปลาครับผม ก็ได้ยิงทีแรกก็หมานเลยครับ เป็นปลาชะโดใหญ่ครับผม นี่ครับ ไซส์ประมาณเกือบ 3 กิโลนะครับ ใหญ่ครับผม ยิงโดนหลังครับ ปลาว่ายออกมาจากพุ่มพอดีนะครับผม สวยๆครับ แต้มแรกของเรา แต้มแรกของปืนกระบอกนี้ครับ มันหมานครับ ใหญ่ครับผม เดี๋ยวรับชมกันต่อครับ หมานนะครับวันนี้ ตัวใหญ่ครับ มันอ้วนเลยครับ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จะหาผลงานมาให้รับชมบ่อยๆครับผม สวยๆครับ เดี๋ยวไปซุ่มต่อครับผม ก็ย้ายหมายแล้วนะครับ มาดูตามคลองเล็กครับ เผื่อได้ปลาช่อนครับผม <coughs> หมายนั้นก็ได้ชะโดใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับ หมานๆนะครับวันนี้ เรามาดูคลองเล็กครับ มาดูปลาช่อนครับผม จะมีปลาช่อนให้ยิงสักตัวหรือเปล่าก็รอรับชมครับ ฐานนี้ก็ยังไม่ได้ครับ ได้ยิงไปสองทีครับ ว่ายิงไม่เข้าครับ ปลาชะโดใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ดูไอช่อนสักตัวครับผม ก็นั่งมาสักพักหนึ่งครับผม มีแต่ปลาช่อนน้อยครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่าครับผม มีตัวน้อยๆ สองสามตัว ยิงไม่โดนครับ ตัวเล็กเกินไปครับ เท่าแฮนด์มอเตอร์ไซค์ ไปต่อครับ แต้มแรกของพรานนี้มานะครับ วันนี้ ปลาช่อนตัวสวยๆนะครับ ได้ประมาณ 3 ขีด พอได้ตำน้ำพริกครับผม ตัวสวยๆเลยครับ นายกเอาออกแล้วเหรอ
ยังเลย
โอ้ยยิงยังไงโดนอย่างนั้น
มันหัน
โอ้สวยๆครับผม เดี๋ยวเรารอลุ้นแต้มต่อไปกันครับ ปลานิลครับผม โดนไหม ไม่โดน ปลานิล ไม่โดนครับผม ปลานิลตัวสวยๆอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ก็มาหาดูช่อนป๊อกก็ไม่เจอนะครับ เจอแต่ป๊อกเกินไปครับ เล็กเกินไปครับผม ก็ว่าจะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ก็มีความหมานมาฝากหนึ่งแต้มครับผม คนละหนึ่งแต้มกับพานนี้ วันนี้หมานครับผม ปืนปลาชะโดตัวแรกของปืนกระบอกนี้ครับ เมื่อกี้ก็ยิงปลานิลครับ ไซส์สวยๆไม่โดนครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ